ข่าวหนึ่งนะคะสำหรับทุกวันพุธค่ะเราจะมีทัศนคตินะคะของเหล่าศิลปินดารานักร้องนะคะพูดถึงนะคะข่าวหรือประเด็นที่เขาสนใจกันค่ะในช่วงแฟนคลับแฟนข่าวค่ะ เริ่มประเด็นแรกในแฟนคลับแฟนข่าวอย่างการระเบิดที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดปัตตานีนะคะสองจุดส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด รายนะคะซึ่งขณะนี้ยังคงตามล่าหาผู้ร่วมก่อการร้ายอีก สิบเอ็ด คนค่ะไปฟังทัศนคติของหนุ่มรอนกันค่ะ
ข่าวทุกวันนี้มีเยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างปัจจุบันนี้ที่ที่ผมเพิ่งได้ดูไปก็จะเป็นเรื่องของระเบิดที่จังหวัดปัตตานี นะก็ก็จัดใจไม่ค่อยดีครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับใครที่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณตรงนั้นนะครับก็คือสู้ๆครับนะยังไงก็คนที่อยู่อยู่ไกลหน่อยแต่ว่ายังไงเนี่ยก็เป็นคนไทยเหมือนกันยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีความสงบเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนทางห้างสรรพสินค้าดังกล่าวนะคะที่ปิดทำการตั้งแต่วันเกิดเหตุก็ได้เปิดให้บริการแล้วเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันแรกเรียบร้อยค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนและขอสันติสุขจงเกิดแก่แผ่นดินทุไทยทั้งทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่คิดแบบนั้นนะคะฟ้าหลังฝนคงจะดีเสมอค่ะเช่นเดียวกันกับเพลงใหม่ล่าสุดของวงดังจากสหรัฐอเมริกากับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะที่สาวมิ้นติดตามเป็นพิเศษสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการดนตรีในฐานะนักร้องและก็นักดนตรีโดยเพลงใหม่ของเขานั้นนะคะกล่าวถึงการอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและยิ่งเรื่องร้ายๆนั้นนะคะมันก็จะทำให้เรานั้นมีแรงฮึดสู้และหล่อหลอมให้เรานะคะกลายเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วก็สนใจเพลงเพลงนี้มากชื่อเพลงชื่อเพลง Whatever it takes ของ Imagine Dragons ลองไปฟังกันดูค่ะ เนื้อเพลงปลุกไฟในตัวคุณมาก แล้วก็ ด้วยด้วยแนวทางเพลงแล้วมิ้นเชื่อว่าถ้าเกิดคนไทยได้ฟังก็อาจจะจะมีเส้นทางการทำเพลงที่อาจจะพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายความฮาค่ะส่งท้ายวันพุธนี้นะคะกับพิธีกรรายการเพลงอย่างเป็กกี้ ศรีธัญญาค่ะติดตามข่าวกีฬาทุกแมตช์ทุกโปรแกรมด้วยเหตุผลอะไรไปฟังเขากันค่ะ
พี่เป็นสาย healthy ออกกำลังกายค่ะ พี่ปลื้มข่าวกีฬามาก นักบอลเนี่ยพี่ก็ชอบนะคะ เวลานักบอลลงแข่งเนี่ย เวลามีข่าวกีฬาพี่ก็จะสนใจดูมาก เพราะว่าซิกแพคเนี่ยก็แน่นน่องก็ดีแล้วก็แบบ อ่ะก็ค่อนข้างชอบอะค่ะ อย่างนักว่ายน้ำเนี่ยเปลือยหมดนะคะ แล้วก็ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วๆ อันนี้ก็เป็นกีฬาที่พี่ดูแล้วรู้สึกอ๋อเพลินมากค่ะ เทนนิสก็ชอบนะคะกล้ามล่ำๆเดี๋ยวไม่มีย้วยเลย รักที่สุดค่ะชอบมากค่ะกีฬาค่ะ
คนสุดท้ายนี่ปิดท้ายให้สร้างเสียงฮาให้กับคุณผู้ชมในช่วงเช้านี้แทน